กราบขอบพระคุณแม่รักมากๆเลยนะคะ คุณแม่คะที่เมตตาป้อนผลไม้นะคะ ให้กับน้องแมคโครพี่ธันวานะคะ เช้านี้ก็เอามาให้น้องแมคโครแล้วนะคะ ขอบพระคุณแม่รักมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ คุณแม่จ๋ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะทำธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณแม่รักนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ